วันนี้มาพบกับรายการติดปากเห็นเห็นในหัวข้อที่ว่าการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ประเด็นก็คือคำฮิตติดปากของคนไทยค่ะ เราไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะนี่นะคะแล้วก็กำลังอยู่กับผู้ที่จะถูกสัมภาษณ์เป็นคนแรกนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ มิวค่ะ
คุณมิวคะคิดยังไงเกี่ยวกับคำฮิตติดปากของคนไทยคะ
ค่ะ คิดว่าเป็นคำที่แบบจะมีมาเรื่อยๆในกลุ่มวัยรุ่นค่ะ เป็นคำใหม่ๆทำให้เราสื่อสารกับเพื่อนได้ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นเราขอสามคำให้กับคำฮิตติดปากของคนไทยหน่อยค่ะ
อ่ะจริงดี
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
พลอยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณคิดเห็นยังไงกับคำฮิตติดปากของคนไทยคะ
ก็คิดว่ามันเป็นคำที่วัยรุ่นใช้ในกลุ่มเพื่อนนะคะที่มันจะตามตามเทรนด์ของแต่ละแต่ละยุคแต่ละสมัยที่จะพูดกันในกลุ่มเพื่อนค่ะ
ค่ะ ขอสามคำได้ไหมคะกับคำฮิตติดปาก
อ่าใช่ว่าแก
ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่กับคุณอีฟฟี่ค่ะ เรามาถามความคิดเห็นของคุณอีฟฟี่กันนะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคำฮิตติดปากของคนไทยค่ะ
ก็สำหรับตัวดิฉันนะคะคำบางคำก็เป็นภาษาวิบัติอะค่ะแต่ว่าเราก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกคนนะคะค่ะ
นั้นขอสามคำให้กับคำฮิตติดปากของคนไทยหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะอ่าคือดีอะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ คือดีอะแก ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนค่ะ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคำฮิตติดปากของคนไทยครับ
ก็ความคิดของดิฉันนะคะ ก็คิดไปในทางที่ว่ามันมีทั้งดีและไม่ดีอะค่ะ อย่างเช่นค่ะเอ่อในทางที่ไม่ดีนะคะก็คือบางคนเนี่ยใช้ไปในทางที่ว่ามันผิดสถานการณ์นะคะ
ขอสามคำให้กับคำฮิตติดปากของคนไทยครับ
น่ารักอะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อต้าค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะถามคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคำฮิตติดปากคนไทยคะ
ก็มีความคิดเห็นว่ามันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ กับคำความคิดเห็นนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คำฮิตติดปากคนไทยบางคนก็ใช้ถูก บางคนก็ใช้ผิดค่ะ
ค่ะ ขอสามคำให้กับคำฮิตติดปากคนไทยค่ะ
เปจุงเบยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราก็กำลังอยู่กับคนที่จะถูกสัมภาษณ์รายต่อไปเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิ้นค่ะ
คุณมิ้นคิดยังไงเกี่ยวกับคำฮิตติดปากของคนไทยคะ
ก็ในทางที่ดีนะคะ ก็ช่วยให้เพิ่มสีสันในภาษาขึ้นค่ะ แต่ถ้าทางที่ไม่ดีนะคะ ก็ทำให้คนสมัยนี้ใช้ภาษาไม่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ งั้นเรามาขอสามคำให้กับคำฮิตติดปากของคนไทยกันเลยนะคะ
ขำแรงอ่ะ
โอ้โห สุดยอดค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโฟมครับ
ค่ะ น้องโฟมอยู่ชั้นอะไรคะ
มสามครับ
น้องโฟมอยู่ม สาม ค่ะ เรามาถามความคิดเห็นของน้องโฟมกันนะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคำฮิตติดปากของคนไทยค่ะ
ก็คำฮิตติดปากของคนไทยนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นคำแบบคำแสลงอะไรอย่างเงี้ยคำที่คิดขึ้นมาเองใช้กันในเพื่อนๆซึ่งบางคำนะครับมันก็ถือว่าทำให้แบบชีวิตเรามีสีสันแต่ว่าบางคำก็แบบ มันก็ถ้าใช้ผิดๆก็อาจจะเกิดโทษได้นะครับครับ
งั้นพี่ขอสามคำให้กับคำฮิตติดปากคนไทยหน่อยค่ะ
ก็ใช้ให้ถูกครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่กับคุณมาร์ทนะคะ คุณมาร์ทอยู่ชั้นอะไรคะ
มหกทับสามค่ะ
ค่ะ เรามาถามความคิดเห็นของคุณมาร์ทกันเลยนะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคำฮิตติดปากของคนไทยค่ะ
ค่ะ ก็คำฮิตติดปากของคนไทยนะคะ ก็น่ารักดีค่ะ ซึ่งแบบบางทีมันก็เป็นอะไรที่แบบแปลกๆ ใหม่ ๆ ดีค่ะ
นั้นเรามาขอสามคำให้กับคำฮิตติดปากของคนไทยกันเลยค่ะ
น่ารักจุง
สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังดำเนินรายการมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ใน YouTube กันนะคะ เพราะไลค์ครั้งนี้มันเป็นคะแนนของพวกเราค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม ขอบคุณค่ะ